ครับสำหรับจุดนี้นะฮะก็จะเป็น เป็น เป็นฟาร์มวัวนะฮะที่เพาะพันธุ์วัวนะฮะ ก็จะเป็น เป็นวัวพันธุ์นะฮะอยู่ใน ศูนย์วิจัยของอ่างเก็บน้ำดอกกรายนะฮะ วัวนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ ก็ แดดร้อนนะครับ วัวเริ่มเริ่มนอนเริ่มกินกันแล้วนะฮะ นี่นะฮะอาหารที่เขาให้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นบาร์มันหรือเปล่านะครับ ก็ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องวัวสักเท่าไหร่นะฮะ นี่นะฮะก็ จะสังเกตมี รหัสมีบาร์โค้ดด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะก็ หนึ่งห้าเก้าแปดนะครับ ไม่ใช่หวยนะครับ นี่นะฮะ ก็ ค่อนข้างจะผอมมานิดนะฮะวัวที่นี่นะฮะ สำหรับส่วนนู้นนะฮะก็จะเป็นการ จุดที่เตรียมอาหารสัตว์นะครับ ให้วัวนี้นะฮะ ครับก็โอเคครับ